เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ ยู ไอ ดี ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ ห้าพัน บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการอัปเดตกิจกรรมนะครับพร้อมกับแพ็กเกจใหม่ๆที่ทางเกมเอามาขายนั่นเองนะครับผมอ่าบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับซึ่งกิจกรรมวันนี้เนี่ยที่เพิ่มมาก็จะมีสองอันครับผมนี่อยู่กลางพอนเทล่าเลยนะครับผมนี่ Assistant Duty นะครับผมตัวนี้ให้เราทำอะไรครับเหมือนจะให้ให้เราคุยหรือเปล่าครับ อ่ะเนี่ยครับคุยกับผู้ช่วยคนนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอ่า quest เนี่ยก็คือจะสามารถรับได้แค่ตัวละครเดียวนะครับผมต่อบัญชีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลือกตัวละครดีๆนั่นเองนะฮะโอเคครับปึ๊บ เลือกเสร็จแล้วฮะคุยต่อเนื่องเลยนะครับ ปึ๊บอ่าคุยต่อเนื่องค่อยๆดูนะฮะ ปึ๊บ อ่าโอเคอยู่ดีๆเขาก็จะให้เราใช้ Butterfly Wing นะฮะแล้วก็วาร์ปเราไปไหนไม่รู้นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็น quest ที่ได้ค้อนด้วยนะครับผมเอาไว้ทุบโบลิ่งได้นะครับโอเคฮะตอนนี้เรามาที่ Quad Forest นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งนิดนึงนะครับผมเดินไปดูสถานที่หน่อยซิว่าเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บไหนดูดิมีคนมาไหมอ่านี่ไงมันให้เรามาเก็บ Star Stone อะไรเนี่ยฮะอ๋อมันให้เราตีครับผม เออว่ะถ้าอย่างนี้เสีย stamina ด้วยนะใครที่หวง stamina ก็อย่าเพิ่งทำก็ได้ครับรอฟาร์มเสร็จค่อยทำนะฮะ อ่าอันสุดท้ายละอยู่ตรงนี้ ตียากตีไม่โดนด้วยนะ โอ้หายไปไหนมันขาดอีกอันหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวดูนะผมหาแป๊บนึงนะนี่นี่นี่อยู่ฝั่งนี้ โอเคปึ๊บปึ๊บโอเคอ๋อตีเสร็จแล้วมันก็จะบีวิงกลับให้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมานะครับอ่ะโหลดจอสักครู่หนึ่งครับทุกคน ปึ๊บ โหลดเสร็จแล้วโอเค แล้วมันก็จะให้เรากลับไปที่เดิมครับตรงกลางพอนเทล่าได้เลยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ได้ค้อนสองอันเลยทีเดียวนะฮะเราก็จะได้เริ่มไล่ทุบโบลิ่งแล้วนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะฮะ นี่มาเลยปึ๊บ Assistant Duty คุยเสร็จแล้วอ่านี่ครับผมเราจะได้เป็นตัวนี้ครับ Outstanding Assistant Certificate นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเปิดมาแล้วครับก็จะได้เป็นค้อนหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้อย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะครับมีรูน S ดาวนะฮะโอ้โหโคตรคุ้มนะฮะมี Unknown Ancient Relic Shard นะฮะแล้วก็มี Georgia's Card Set นะฮะแล้วก็ Glittering Rune Stone คือรูน S ปกตินะครับแล้วก็ Seed of Marcella ครับกดไป ฮึบโอ้โหได้ Relic ครับได้ Unknown Relic อ่ะกดไปสิ โอ้โหได้เกลือมานะครับผมอ่ะเราก็จะได้ค้อนมาทุบตัวนี้ไปนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็ได้กล่อง Mysterious Box ด้วยนะฮะอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมอันนี้ง่ายๆนะครับผมเดินมาตรงนี้เลย นะ เดินมาเดินมาปึ๊บอ่ะ อันนี้เนี่ยคือมันจะให้เราบริจาคของนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะให้เราเลือกตรงนี้เราต้องเลือกนะฮะ เราจะบริจาคเป็น Rotten Bandage ห้าร้อย Evil Horn ห้าร้อย Ancient Remains สองร้อยห้าสิบ หรือว่า Dust of Wilderness นะครับ สิบห้า นะครับ อันนี้เราเลือกเอาได้นะอ่ะส่วนตัวผมจะเลือกเป็น Ancient Remains นะครับ เป็นหัวกะโหลก Wasteland นั่นเองนะฮะ ใครที่เล่นภาษาไทยอาจจะแบบงงนะ เพราะว่าบางทีมันใช้ชื่อแบบเป็นภาษาไทยแบบแปลตรงๆเลย อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงฮะ อ่ะโอเคได้แล้วหนึ่งกล่องนะฮะ มาต่ออีกกล่องนึง อ่ะใช้ Ancient Remains ต่อ คือเราสามารถได้วันละสองกล่องนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ อ่า ได้มาอีกกล่องนึง โอเค พอบริจาคครบสองกล่องแล้วกล่องก็จะหายไปครับ ซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะได้ของแตกต่างกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะได้เป็นพวกค้อนเอาไว้ทุบโบลิ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่าเนี่ยอันนี้ได้พวกตั๋วกาชานะครับ Eden Coin ผงเอยอะไรเอยต่างๆนะฮะ นี่เปิดได้ อ่ะเห็นไหมมันก็จะได้เนี่ย โดยรวมๆแล้วในช่วงนี้ก็จะได้ค้อนเนี่ยวันละสามค้อนเลยทีเดียวให้เราได้ทุบโบลิ่งตรงนี้กันแบบสนุกๆเลยนะครับผม โอเคฮะ กิจกรรมจะมีแค่สองอย่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนอยากรู้นะครับ ก็เรื่องของแพ็กเกจขายของนะครับ อ่ะ อันแรกคือ Recharge ก่อน Recharge เนี่ยมีกล่องใหม่เข้ามาสองกล่องนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นกล่อง rune นั่นเองนะฮะ ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้เติมให้ดูนะ เพราะผมไม่ได้จะเอา rune นะครับ ตัวนี้บอกก่อนนะครับ ก็คือมันจะได้เป็นตัว rune เม็ดเล็กเนี่ยสองอันนะครับผม แล้วก็ rune ดาวหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็สุ่มขยะบอสนะครับผมสองชิ้นนั่นเองนะครับ และยังมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้ rune S ดาวนะฮะ ตรงสายตัวเองนั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นอาชีพอะไรอยู่ แล้วเราเปิดกล่องนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะได้ rune ของอาชีพนั้นๆนั่นเองนะครับผม และก็มีโอกาส ศูนย์จุดสอง นะครับ ที่จะได้เป็นตัวปลดล็อกการ์ดมินิบอสนั่นเองนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ และอีกกล่องหนึ่งครับ หกสิบ แมวนะฮะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ ราคาก็จะทวีคูณไป แต่ว่าของที่ได้ก็จะทวีคูณครับ อ่า เป็นโอรูนบ็อกเนี่ย จากเดิม สอง เป็น สี่ นะครับผม รูนดาวนะครับ จาก หนึ่ง เป็น สอง นะครับผม แล้วก็สุ่มขยะบอสนะครับ จาก สอง เป็น สี่ นะครับ และยังเพิ่มโอกาสที่จะออกรูน S ดาวตรงอาชีพนะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มโอกาสในการปลดนะครับผม การ์ดมินิบอสนะครับ จาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็ใครที่อยากได้รูน S ดาวอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถมาลองเติมสุ่มตรงนี้ได้นะครับ ก็แบบมีแบบ สามสิบ แมวซื้อได้ หกสิบ ครั้ง แล้วก็ หกสิบ แมวซื้อได้ หกสิบ ครั้ง หรือใครจะเหมาหมดเลยก็ได้นะครับ โอเคฮะ แล้วก็สิ่งใหม่ที่เข้ามาเลยนะครับ นี่ฮะ เข้ามาตรง New Event Giveaway ตรงนี้นะฮะ อันนี้แหละครับที่หลายๆคนรอคอยนะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะซื้อเป็นขั้นขั้นตอนไปนะฮะ ตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราซื้อผงก่อนนะครับ อ่า แล้วก็มันก็จะมาเป็น กล่อง Relic นะครับ แล้วก็จะเป็นกล่อง Blue Relic นะครับผม อ่ะ อันสุดท้าย ไออันแรกก่อนนะครับ อันแรกเนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตดีๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ต้องการผงมากนะครับผม ให้อ่านข้างล่างนะครับ ตัวเล็กๆ purchase three more time to unlock the next item level นั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราซื้อ สาม ครั้งเนี่ย มันจะปลดล็อกอันต่อไป อ่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผม อ่ะ เห็นไหมมันจะปลดล็อกและให้เรา ให้เราได้เปิดกล่องนี้ได้นั่นเองนะครับผม อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยมันซื้อได้ ห้า ครั้งนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการจะซื้อ ห้า ครั้ง เราซื้อแค่ สาม ครั้งพอเพื่อปลดล็อกอันต่อไปนะฮะ อันต่อไปนะครับเป็น Ancient Relic Gift Box นะครับผม ข้างในเนี่ยก็จะมี Ancient Relic Essence เนี่ย หนึ่ง ชิ้นนะครับผม แล้วก็ Magic Branch วี สองจุดศูนย์ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นไม้ผีนะครับผม แล้วก็มีผงให้ด้วยนะครับ สาม อัน แล้วมีเงินเซนีอีก ห้าแสน นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆอีกแล้วนะฮะ เขียนว่าถ้าเกิดซื้อ สิบ ครั้งเนี่ยมันจะปลดล็อกของชิ้นต่อไป ในคลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดู สิบ อันนะครับ แต่ว่ากล่องนี้เนี่ยมันสามารถซื้อได้ หนึ่งร้อย นะครับผม ซื้อได้เต็มที่ หนึ่งร้อย อ่ะ สิบ สิบ ครั้ง สองร้อยห้าสิบ แมวนะ แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อ่ะ กดไป อ่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะปลดล็อกกล่องสุดท้ายนั่นเองนะครับ อันนี้กล่องสุดท้ายเนี่ยก็จะซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เซนี หนึ่งจุดแปดแปด เอ็ม นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถเลือกเป็นตัว อ่า Relic Shard สีฟ้าได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะซื้อมาเลยปุ๊บ โอเค ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้ของที่เราต้องการมาแล้วนะฮะ อ่ะ มาดูกล่องก่อนครับ กล่องนี้นะฮะ เปิดให้ดูเลยครับ สิบ อัน ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ว่ามันจะได้เงินมา อ่า ประมาณ ห้า ล้าน แล้วก็ได้เป็นตัวนี้นะครับ ที่สำคัญมากที่เราจะต้องใช้นะฮะ แล้วก็ตัวไม้ผีนะครับผม แล้วก็ผงนะฮะ โอเค มาดูตัวนี้นะฮะ Ancient Relic Essence นะฮะ ผมอยากให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้มันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราเปิดครบร้อยกล่องมันก็จะได้ร้อยอันถูกไหม เพื่อนๆก็จะสามารถเลือก Relic Shard อันที่มันโหดๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวก เป็น Rosy Crown ยานนะฮะ Eleven Scare Tree Old Horn Valkyrie Gravel นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นของที่เอาไว้ทำ Relic ม่วงนะครับ อ่ะ ก็จะเลือกไปได้อย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันไม่มีที่เอาไว้ทำ Relic ม่วงเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าตัว ปีก Valkyrie นะครับผม แล้วก็ไอ้พวกเกล็ดมังกรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ลองเลือกดีๆ หรือว่าจะรอแบบเก็บชิ้นอื่นได้ครบแล้ว แล้วค่อยเก็บตัวนี้ไว้แบบไว้แลกก็ได้นะครับผม เออ หนึ่งร้อย shard เนี่ยได้ เลือกไอ้ตัว shard Relic ม่วงหนึ่งอัน แบบไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปซื้อแบบ สี่ร้อย เอ็ม มาเปิดนะ ดีมากอันนี้ ถ้าเกิดใครเปย์ไหวนะ สองพันห้าร้อย แมวก็จัดไปนะครับ อ่ะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็ยังมีนะครับ เป็นของแบบ เกรดสีฟ้าเหมือนกัน อันนี้คือ ยี่สิบ กล่องก็เลือกสีฟ้าได้อันนึงนะ อ่ะ อันนี้ก็โอเคเหมือนกันสำหรับใครที่ไม่ได้แบบจะทำ relic ม่วงหรืออะไรเงี้ย เน้น relic ฟ้าหลายอันก็ได้นะครับ หรือจะมีแบบหนึ่ง หนึ่ง shard ได้เป็น unknown relic shard แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มนะผมว่าอันนี้มันหาได้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะฮะ อ่ะ อีกหนึ่งกล่องที่เราเปมาด้วยราคาประมาณ หนึ่งจุดแปดแปด เอ็ม นะครับ ก็คือ Ancient Relic Blue ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็มันจะอ่าลองกดใช้ดูอ่ามันจะเลือกได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ Light Send Link Gift Box นะครับ อ๋อ คือมันจะได้ครบเลยเนี่ย Open to obtain Starlight Dust นะครับ Moonlight Dust อ๋อ คือมันจะได้ครบเลย มันเหมือนกับว่าเราจะเลือกทำได้เลยนะครับผม อ่าหนึ่งอัน ก็คือสมมุติว่าเราอยากทำ relic ฟ้าอันไหนเนี่ยเลื่อนไปทางขวาได้นะ ก็คือเปิดกล่องนั้นเราก็จะได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมันมีอุปกรณ์ให้ข้างในเลย สมมุติว่าผมอยากทำเป็นตัวเนี่ย อันนี้ที่เพิ่ม Attack Percent เนี่ย มันก็จะได้เป็น Sunlight Dust หนึ่ง อัน Moonlight Dust หนึ่ง อัน Rainbow Gem หนึ่ง อัน Golden Main Salvage หนึ่ง อันนะครับ ก็คือเปิด หนึ่ง กล่องก็คือทำ relic ฟ้าได้เลยอันหนึ่งนะ เออ เป็นเหมือนกล่องที่แบบว่าได้ relic ฟ้าปุ๊บเลยอันหนึ่ง หรือใครที่แบบเอออยากได้เศษพวกเนี้ยเศษแบบบางอันที่มันหายากๆ ก็สามารถเปิดจากกล่องได้นะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมขอไปเลือกก่อนแล้วกันกล่องนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดให้ดู แต่ว่ามันสามารถเลือกทำ relic ฟ้าได้อันหนึ่งแน่ๆนะครับ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ยาวหน่อยนะฮะ ทวนกันอีกรอบนึงนะครับ อย่างแรกนะครับ กิจกรรมนะครับผมคุยคุยคุยไปป่าโคโบแล้วก็ได้ของแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็อย่างที่สองก็คือบริจาคของนะทำได้สองครั้งนะครับ บริจาคไปเลย เพราะว่ารวมๆแล้ววันหนึ่งคุณก็จะได้ค้อนเนี่ยมาสามค้อนเอาไปทุบโบลิ่งได้นะครับผม อย่างต่อมานะครับก็คือกล่องรูนนั่นเองนะครับ มี สอง แบบมีแบบ สามสิบ Big Cat Coin กับ หกสิบ Big Cat Coin นะฮะอันนี้ก็ลองดูว่าเราไหวแบบไหน อยากเติมแบบไหน อยากเสี่ยงดวงมากน้อยแค่ไหน และอยากได้จำนวนมากขนาดไหนนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือกล่อง relic ที่แบบมาแบบว้าวซ่ามาก ถ้าเกิดใครอยากได้แบบ relic ม่วงอันนึงก็แบบอ่ะร้อยกล่องนะครับผม สองพันห้าร้อย แมว หรือใครทำ relic ฟ้าเนี่ยแค่ หนึ่งจุดแปดเนี่ยคือตอนนี้ทุกคนสามารถทำ relic ฟ้าได้แล้วแค่เติม สองร้อยห้าสิบ แมวแล้วเปิดกล่อง หนึ่งจุดแปด เอ็ม นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมโอเคฮะถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมแล้วก็อยากให้นำคลิปอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ